สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติที่เช่นเคยครับ เดี๋ยวนี้ผมพามาเริ่มต้นที่หมายนี้ก่อนเลยครับ หมายที่อยู่ด้านหลังผมนี้ครับ เป็นหมายแหน่ครับ หมายข้างทางครับ นี่ครับ ติดถนนครับ คือหมายนี้ก็ทำปลาใหญ่ๆหลุดไว้หลายตัวครับ ก็กลับมาซ้ำมันครับ ดูซิว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับ คือระดับความเขี้ยวของปลาหมายนี้ครับ คนตกทุกวันครับ ให้ไปอยู่นู่นเลยครับ ระดับ8-9เลยครับ ความเขี้ยวของมันนะครับ สักครู่นะครับ ก็เทคนิคของผมง่ายๆครับสำหรับการซ้ำปลากับหมายที่ทำปลาหลุดไว้ครับ คือถ้าผม ทำปลาหลุดไว้กับเหยื่อชนิดไหนครับ ผมเลือกที่จะเปลี่ยนเหยื่อเลยครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ เป็น Gen2 ครับ จาก FISHINGEZ ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ปรับปรุงตะกั่วถ่วงนะครับ เป็น FGS Plus ครับ Gen2 ครับ โอ้ย โอ้โห โดนแล้วครับ ตึงมือเลยครับตัวนี้ โอ้โห มันกดครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวตัวขึ้นมาดูกันดีกว่าครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เข้ากิ่งไม้ มาทางนี้ โอ้โห วิ่งตามมานี่แล้วครับ โอ้โห เบรกออกครับ โอ้โห ขออนุญาตปิดเบรกสักนิดครับ เสียวหลุดครับ โอ้โห ขออนุญาตลองนิดนึงครับ สายนี้เห็นดิ้นแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูครับ ทางมันค่อนข้างชันด้วยครับ สายมัน สักครู่นะครับเดี๋ยวผมต้องหาวิธีลงไปกันครับ ผมไม่อยากยกครับเดี๋ยวคันมัน over action ครับ ดีดขึ้นมาเลยก็ได้ครับ โอ้โหไม่ไหวครับ สายมันเบียดเบียดสองนะครับ ผมอาจจะต้องลงไปเอานิดนึงครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอ้ แต้มแรกโอ้ยโอ้ย มาทางนี้ก่อน แต้มแรกไซส์นี้หลุดไม่ได้ครับ กิ่งไม้ โอ้ยอย่าพึ่ง เดี๋ยวแปะฝั่งไว้ก่อนครับ สักครู่นะครับตื่นเต้นเลยครับ ตูมเดียวอยู่เลยครับตัวนี้ โอ้โห อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับ ผมทำปลาตัวใหญ่หลุดไว้หลายตัวมากครับหมายนี้ครับ ดูตรงนี้แหละครับ มาดูไซส์ไหมครับ ที่มันเคยหลุดไว้นะครับ โอ้โหตัวนี้ น่าจะโลครึ่งอยู่ข้างหลังครับ สักครู่นะครับรถมาครับ เดี๋ยวได้ฟังเสียงชัดๆนิดนึงครับ นู่นเลยครับบริเวณที่มันกัดครับ กลางบ่อเลยครับ มาดูไซส์ปลานะครับ ตัวนี้โลครึ่งมีแน่ๆครับ นี่ครับ โอ้โห ได้ร้องแต่เช้าเลยครับ <laughs> ตีไม่กี่ไม้ครับเปิดคลิปเสร็จ มาตีได้ 4-5 ไม้ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ดูหัวมันครับ กับกำปั้นของมันโอ้ย โชว์ปลาแบบนี้ก็อันตรายนะครับถ้ามันดิ้นหลุดก็ข้างหน้าก็ลงน้ำเลยครับ แต่ด้านหลังมันย้อนแสงครับ นี่ครับ โอ้ย ลำบากนิดนึงครับประทานโทษครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ โลครึ่งอยู่ข้างหลังครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ ก็เทคนิคของผมง่ายๆครับอย่างที่ผม บอกตั้งแต่ต้นคลิปครับ คือถ้าปลามัน กัดเหยื่อชนิดไหนผิดไว้ครับ เลือกที่จะเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเหยื่อเป็นตัวอื่นเลยครับเพราะว่าปลามัน จำความคิดมันจำ action เหยื่อได้แน่นอนครับเพราะว่า คือมันต้องการที่จะกัดเหยื่อมันต้องการที่จะกินเหยื่อครับ คือถ้าเกิดมันกัดเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามันมีแรงต่อต้านครับ แล้วมันหลุดไว้ครับ มันไม่เอาอีกแน่นอนครับ นี่ครับวันนี้ผมเปลี่ยน โอ้โหตัวนี้ใหญ่จริงครับ วันนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ Gen2 ครับ วัดแน่นๆเลยครับ ไซส์นี้ อย่างที่บอกครับ โลครึ่งอยู่ข้างหลังครับ ปากมันในมือเอาเข้าไปได้เลยครับ Gen2 ครับจาก FISHINGEZ ครับ วัดแน่นๆเลยครับตัวเบ็ดก็ติดแน่นๆครับ ให้ดูไซส์ปลาอีกทีครับ โอ้โห